ตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วย คุณพิยดา ต๊ะวิชัย ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค ห้า ได้ร่วมพิธีวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ณ อาคารคุ้มแก้วขวัญดาว ตำรวจภูธรภาค ห้า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้ประกอบพิธีดังนี้ หนึ่ง พิธีไหว้พระพุทธประธานยศบารมี ศาลพระพรหม พระภูมิเจ้าที่ พิธีวางพวงมาลาอนุสรณ์ สถานตำรวจผู้กล้าแห่งล้านนา สอง พิธีการทางศาสนา สาม พิธีมอบโล่และประกาศเกียรติคุณให้กับพลเมืองดี ข้าราชการตำรวจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สี่สิบสอง นาย สี่ พิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้กับที่ปรึกษาตำรวจภูธร ห้า รวม ยี่สิบเอ็ด ท่าน ห้า พิธีมอบเงินสนับสนุนการจัดสวัสดิการให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาค ห้า หก พิธีมอบทุนการศึกษาบุตรให้กับบุตรข้าราชการตำรวจในสังกัด รวมทุนทุนละ สามพัน บาท รวมเป็นเงิน หกแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท สองร้อยยี่สิบเจ็ด ทุน ณ อาคารคุ้มแก้วขวัญดาว ตำรวจภูธรภาค ห้า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้เข้าร่วมพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณภาพข่าว คุณสามารถพวงคำ โจคาซอย บรรณาธิการบริหาร